วันนี้นะครับเราอยู่ที่ช่องฟอร์ดณพัฒน์ Channel นะครับอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาชมรถรุ่น NEXT-GEN Ranger XL Plus นะครับเป็นกระบะยกสูงนะครับที่ถูกที่สุดในค่ายของ Ford เลยนะครับแต่งมาทีไรนะครับแต่งแบบใหม่ก็สวยทุกแบบเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของราคาตัวรถนะครับของตัว NEXT-GEN XL Plus นะครับราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับในส่วนของการตกแต่งนะครับวันนี้ที่ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดี๋ยวเราไปชมรอบคันของตัวรถของ NEXT-GEN XL Plus กระบะยกสูงกันครับ เรามาอยู่ด้านหน้าตัวรถของตัว XL Plus นะครับ เรามาดูว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมจากเดิมไปบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เห็นเลยนะครับจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้านะครับเดิมทีนะครับไฟหน้าของตัว NEXT-GEN XL Plus นะครับเป็นแบบ Multi Reflector นะครับเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับแต่รถคันนี้นะครับได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับใส่เป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับทำให้มีความดุดันนะครับมีความสว่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของลูกแก้วนะครับเป็นแบบสีขาวนะครับเป็นสีขาวแบบนวลๆนะครับสบายตามากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะครับเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟ daytime วิ่งเวลากลางวันด้วยนะครับหรือเรียกว่าไฟ C-Clamp นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับก็เพิ่มความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นเลยนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับของตัว NEXT-GEN XL Plus นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นสไตล์แบบ Raptor นะครับมาพร้อมไฟ Daylight 3 จุดเลยนะครับเป็นไฟสีส้มแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับในส่วนของไฟจิ๋วนะครับเป็นสีขาวก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับที่เป็นดีไซน์แบบสปอร์ตแบบนี้นะครับสไตล์แบบ Raptor นะครับ แล้วก็เป็นกระจังแบบรังผึ้งแบบนี้นะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรกันบ้างครับไปกันเลยครับเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับของตัว NEXT-GEN XL Plus บ้างนะครับได้ทำการนะครับเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กเดิมนะครับของตัว NEXT-GEN XL Plus นะครับเป็นแบบ 16 นิ้วนะครับก็ยางนะครับเป็นยางแบบ AT วิ่งถนนดำนะครับตรงนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนนะครับสไตล์แบบออฟโรดเลยนะครับแล้วก็แม็กนะครับเป็นลายแบบของซูดนะครับแล้วก็ยางนะครับเป็นยาง Monster AT3 นะครับซีรีส์ยาง 6570 R16 นะครับก็วิ่งเน้นในส่วนของถนนดำนะครับเพิ่มในส่วนของแก้มยางที่กว้างขึ้นทำให้การทรงตัวดีขึ้นแน่นอนนะครับในส่วนของคิ้วล้อนะครับของตัว Next Gen XL Plus นะครับตรงนี้ได้ทำการนะครับติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวคิ้วล้อแบบ 6 นิ้วนะครับเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดนะครับตรงนี้นะครับหมุดเป็นสแตนเลสนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสนิมนะครับแล้วก็ติดซุ้มล้อมาหรือคิ้วล้อนะครับเพื่อให้รับกับตัวแม็กและยางนะครับที่มันล้นออกมานั่นเองนะครับผมทำให้รถนะครับดูมีความใหญ่มากขึ้นนะครับบึกบึนมากขึ้นนั่นเองนะครับผมกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับกระจกเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็กระจกนะครับปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับแต่พับแบบเมนวลนั่นเองนะครับด้านบนหลังคานะครับที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของราวหลังคานะครับที่ติดตั้งนะครับเป็นดีไซน์นะครับหรือเอกลักษณ์ของ Ford Ranger ทุกคันนะครับที่ต้องติดตั้งไปนะครับฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับรับประกันยาวนาน 10 ปีนะครับผมเบ้ารองมือจับนะครับติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับกันรอยการขีดข่วนนั่นเองนะครับด้านล่างนะครับในส่วนของบันไดข้างนะครับก็สไตล์แบบเดียวกับตัว Next Gen XLT เลยครับผมเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถบ้างนะครับของตัว Next Gen XL Plus นะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับผมเรามาอยู่ภายในตัวรถของ Next Gen XL Plus นะครับมาดูเลยด้านหน้าของตัวรถนะครับในส่วนของคอนโซลนะครับที่ดีไซน์มีความสปอร์ตนะครับทำเป็นสี two-tone สีดำนะครับเป็นดำด้านนะครับผมสไตล์แบบเหมือน Kevlar เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสีที่ตัดขอบนะครับเป็นสีเทาแบบ Lamborghini นะครับทำให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับในส่วนของตัวหน้าจอหลักนะครับของตัว Next Gen XL Plus นะครับก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบ 10.1 นิ้วรองรับในส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Plus นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอล8 นิ้วนะครับเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับหรือเรียกว่าพวงมาลัยแบบ e-pass นั่นเองนะครับมีความแม่นยำสูงในการขับขี่นะครับช่วยผ่อนแรงด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยปรับได้4ทิศทางเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับมาพร้อมช่อง USB 2 ช่องนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวรถ Next Gen XL Plus นะครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยของตัวเบาะนะครับของตัว Next Gen XL Plus นะครับเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะครับ ครับผมดูภายในเรียบร้อยแล้วนะครับของตัว Next Gen XL Plus นะครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายรถบ้างว่ามีการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับอย่างแรกเลยนี่เห็นเลยนะครับก็เป็นในส่วนของตัว roll bar ของ Outlander นะครับรุ่น GT นะครับเป็นรุ่นที่ยอดฮิตเลยนะครับในรถรุ่น Next Gen XL Plus นะครับแล้วก็ในส่วนด้านท้ายรถนะครับที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว กันชนท้ายนะครับที่เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบแขนโอบนะครับที่มีความบึกบึนและใหญ่ป้องกันในส่วนของตัวรถได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็มีห่วงโอเมก้ามาด้วยนะครับไฟท้ายรถนะครับเป็นแบบ multi-reflector นะครับมีเป็นไฟดวงใหญ่นะครับทำให้ การขับขี่นะครับหรือคนที่ขับขี่ตามหลังมามองเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมตัวครอบไฟท้ายด้วยนะครับในส่วนของไฟเบรกดวงที่3นะครับก็มีมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับที่พาทุกท่านนะครับมาชมรถรุ่น Next Gen XL Plus นะครับหวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับที่ชมในช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับจะชอบในการตกแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเดือนนี้นะครับมีแคมเปญและโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับในส่วนของ Next Gen XL Plus นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นะครับหรือการออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากรู้นะครับในส่วนของฟังก์ชันหรือออปชันในตัวรถนะครับของตัว Next Gen XL Plus นะครับก็สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-536-9554 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะครับขอตัวลาไปก่อนก่อนจะลาจากกันไปฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมพามาดูรถรุ่นไหนของตัว Next Gen อีกฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ